โอเค เดี๋ยวเรามาแลกันครับผม เห็นพี่ชายว่าเบ็ดหลุดทั้งคันเลยครับผม ไม่รู้ว่าติดปลาไหรครับ ถอนไปทั้งคันเลยนี่ เดี๋ยวมาแลกันครับว่าปลาไหรมาครับ ไม่รู้ว่าปลาไหรพันพรือ เจ้าว่ามันไม่อะ ติดปลาไหรอะ โอ้ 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 โอ้
สวัสดีครับผม พบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆ นะครับ วันนี้ก็มาแก้มือครับผม กับใส่ปลาไหลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หัวค่ำแล้วก็ว่าอีแลเลยนะครับ แลเลยนี่ครับ มาสองคนนี่ครับ ซุปเปอร์แมนครับผม พี่ชายครับผมนะครับ เนี่ย เหยื่อวันนี้ก็เราใช้เหยื่ออะไร หมู นี่ครับ วันนี้ก็ใช้เหยื่อหมูครับผมนะครับ หมูแดงครับผมนะครับ แล้วก็ใช้เบ็ดโป๊ก เบ็ดลำ ตาเบ็ดเนี่ยของผม แต่ว่ารอบก่อน แต่ว่าตรงก็คือไซส์เนี่ย แต่ว่าไม่ทราบว่าชัดไหมเนี่ย นี่ ไซส์มันจะแบบเนี้ย ขนาดนี้ ไม่ใหญ่จนเกินไป เดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยครับผมนะครับ คืนนี้เราจะโหลกครับผมนะครับ เก็บรอสักพัก แล้วก็โหลกเก็บนะครับ แลว่ามันนี่หลุดหลาวไหมนะครับ จากคลิปก่อนนี่คือว่าหลุดไปหลายตัว เป็น 10 ตัวนะครับ แต่หลุดนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นครับผมเนี่ย ฝนเพิ่งตกใหม่ๆ ครับผม แลสวยไหมครับ พระอาทิตย์ก็กำลังตกครับผมนะครับ นกกระบินผ่านเนี่ยตอนนี้เริ่มค่ำแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปใส่เบ็ดกันเลยครับผมนะครับ เดี๋ยวแลกันครับผม ครับ วันนี้ก็นี่ครับ แก้มือครับผมนะครับ มากับพรานชัยเหมือนกันครับผมนะครับ แก้มือ ตรงนี้แหละก่อนดักใส่นะครับ ได้ตัวเต้าๆ ครับผม ปลาไหลนะครับ ไซส์ประมาณครึ่งโลครับ ก็ลองแลว่าอีรอบนี้เราใส่เบ็ดว่าอีพันพรือนะครับ ไม่รู้ ก็เอาใจช่วยครับผมนะครับ ในคลองสายนี้ปลาเยอะนะครับ ตัวเต้าๆ ก็มีครับผม แต่ว่านั่นในคนก็หากินเยอะเหมือนกันครับผม ทั้งคนไทยทั้งพม่านะครับ เต็มหมดครับผมแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่กันไปเรื่อยๆ ครับผมนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่เบ็ดกันก่อนครับผมนะครับ เดี๋ยวมันนี่ค่ำครับผมนะครับ นี่ยังอีกประมาณ 30 ตาเลยนะครับ เดี๋ยวก็เราใส่เบ็ดกันก่อนครับผม เดี๋ยวพอค่ำถึงแลไม่เห็นครับผมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแลตอนที่ว่าปลาติดหวาครับผมนะครับ โอเค เอาใจช่วยนะครับ กับเหยื่อหมูครับ วันนี้มาแก้มือครับพี่น้องครับ
นี่ครับ อันนี้ที่ว่าเข้ามาอยู่ในเกือกครับผมนะครับ ปลิงไง ปลิงปลาไหลควายนะครับ นี่ ตัวเต้าตั้มครับผม เลยเดียวติดมาก็เสียตัวเลยครับ ลงน้ำไม่ได้เลยนี่ อันนี้ตัวเกือบเท่าก้อยครับ ใหญ่กัน โอเค เดี๋ยวหากันต่อครับผม ตกเหลือตาเดียวแล้วครับผม แล้วก็เล็กเดียว เล็กเดียวได้ไอ้นี่มากันตัว กบ ได้กบนามาตัวครับผม เล็กเดียวควันเอากับปลานะครับ เนี่ย ได้กบนามาตัว ใส่โอเคเลยครับผม สามตัวครับผมนะครับ ก็เหลือตาเดียวก็เดี๋ยวใส่กันต่อครับผม เดี๋ยวค่อยมาแลกันครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลามาแลเบ็ดครับผม แต่ว่าทำไปทำมาลืมเกียงครับผมนะครับ อันนี้แต่ว่าไฟแต่ตรงๆ อันนี้ไฟตัวจะเป็นครับผมนะครับ ลืมเกียงเฉยเลยครับ ว่ามา ลืมอะไร พอมาถึงเอา ลืมเกียง โอเค เดี๋ยวไม่ร้องรำทำเพลงไปแลกันครับผมนะครับ
ไม่รู้ว่าไอ้มังไม้นะ สายไม่ตึงเลยเดี๋ยว ตาแรกก็เงียบครับผม ตาแรกเงียบอยู่ โอเค เดี๋ยวแลตาต่อไปครับ จุนมังไม้อะ เงียบจี่เลยพี่น้องเออ เงียบจี่เลยนะครับ คนหากินมากกันในแถวนี้ มันต้องน้องมีมั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวแลอันถัดไปครับผม อันนี้ตงไว้ มาตงตอนตี 6 นะครับ ตอนนี้ก็เก็บประมาณตี 9 ตี 10 นะครับ มาแลนะครับ เผื่อว่าอีมันติดแล้วมันเดี๋ยวอีหลุดหลาวก็เลยมาแลก่อนนะครับ นะครับ แลอันถัดไปกันต่อ ปลาในห้วยนี่ก็น่าส่องครับผม น้ำบ่อปลา แม่ปลานะครับ กะลุยเม็ดปลาช่อนเลยวันเนี้ย น่าจะลอยมั่ง เดี๋ยวคืนหลังค่อยมาส่องเลยครับผม
โอเค เดี๋ยวเรามาแลกันครับผม เห็นพี่ชายว่าเบ็ดหลุดทั้งคันเลยครับผม ไม่รู้ว่าติดปลาไรครับ ถอนไปทั้งคันเลยนี่ เดี๋ยวมาแลกันครับว่าปลาไรมาครับ ไม่รู้ว่าปลาไรวันพรือ เจ้าว่ามันไม่อะ ติดปลาไรอะ โอ้ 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 หมานครับผม หมาน หมาน นี่ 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 พี่น้อง โอ้ ปลาหน้าครับผม โอ้ ปลาไหล ปลาไหล
แต้มแรก
แต้มแรกเลย นี่ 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 โอ้ ถอนกันเลยพี่น้อง โอ้ มันได้ผลครับผมพี่น้อง มันได้ผล ดี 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 มันได้ผลครับพี่น้อง ไอ้ลักกา
แต้มแรก
เออ ถือโอเคอะ ปลาไหล ปลาไหล ปลาไหลสาย 1,200 ครับผม นะครับ เนี่ย อุ้ย สุดยอด สุดยอด แต้มแรกครับผมพี่น้อง ตัวไซส์ ไซส์พอสวยพอดีนะ พอสวยนะพี่ชายนะ ไซส์กำลัง
ขนาดกลางเลย
ขนาดปัดเป็ดนะ ไซส์นี้ โอ้ สุดยอด สุดยอด ได้แล้วครับ แต้มที่ 1 ครับผมนะครับ อย่างน้อยวันนี้ก็มีปลาเอกแล้วครับ นะครับ ปลาเอกตัวเด็ดเลยเนี่ย ของหรอยเลยครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแลตาถัดไปกันครับผมนะครับ โอ้ สุดยอด พี่น้อง นี่อีกหนึ่งครับผม อีกหนึ่งแต้มนะครับ พันพรือมั่ง พันพรือมั่ง มีดึงครับผม มีดึง มีดึงครับผม โอ้ ลองลุ้น ลุ้น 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 มีดึงครับ พรือมั่ง พรือมั่ง
อันเดียวก่อน ไม่น่าจะมี
ปลาใบปันครับผม
ปลาใบเขียวเลย
ปลาไหลนี่คือโดยส่วนมาก ฮะ
น่าจะหลุดแล้ว
น่าจะหลุด ปลาไหลส่วนมากแต่ว่าติดแล้วคือปลาเข้าพงหญ้าทันทีครับผม ปลาใบปันครับผม แน่นอนเลย นี่ขนาดว่า 2 ชั่วโมงนั้น ไม่ติดเหรอ หลุด หลุดครับผมพี่น้อง โอ้
เขียวหญ้า
น่าเสียดายพี่น้องเออ ความจริงคือ ถ้าว่าปลาไหลปลาวันนี้คือปลาไหลครับผมนะครับ ปลาใบปันติดแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวแลตาอื่นกันต่อครับ ได้แล้วพี่น้องเออตัวเล็กไอ้ยะลงไม่ได้เลยคิดว่าในน้ำสุดยอดจริง นี่ถ้าเป็นปลาติดดีแบบนี้ป้านโอ้แล้วพี่น้องเออนี่เสียงว่าไส้ตึงเปรียกแล้วอันนี้ครับผมต้องละมอมเสียงว่าละมอมไม่งั้นเดี๋ยวดึงขึ้นกาดนะครับไม่รู้ว่าอย่างไรปันพื้นมั้ง
มันใช่ถึงนะแต่ไม่ต้องเกี่ยว โค้งหรือว่าพื้นเลยผม
เดี๋ยวมาเล่นพี่น้องเออไม่รู้ว่าปันปลื้อนะครับเดี๋ยวไส้ตึงเปรียครับผมปลาไหลนะครับ ลุนครับผมพี่น้องลุนลุนลุนโอ้โหมันป่าเหรอดึงถังป่าเลย ขึ้นไหมจัดถังป่าเลยพี่น้องเบ็ดอยู่ในไม่รู้แต่ว่านะเบ็ดอยู่ในลุนครับพี่น้องติดเหรอโอ้ยยาพี่น้องเออตัวใหญ่นะเดี๋ยวมาเล่นพี่น้องเห็นว่าติดครับผมนะครับเห็นว่าติดนะครับโอ้โอ้โอ้โหนี่ปาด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 โอ้ร้อยแล้วพี่น้องร้อยแล้วใส่สวยพอดีเลยโอ้
เต็มติดร่องมาเลย
แต้มตีซ่องกับพี่น้องเออนี่ได้ป้นกับพี่น้อง วันนี้มาแก้มือครับวันก่อนคือว่าผมไม่ได้เล่นะครับผมมาเล่หัวเจ้านะครับ ซึ่งมันลุดเม็ดครับผมซึ่งไอ้นี่ตรงเล็กตีอกนะครับแล้วก็มาเล่ไอ้นี่ตีเก้าครับผมปรากฏว่าแน่มันได้ผลครับพี่น้อง มันได้ผลอู้ใส่กำลังสวยนะใส่อย่างไรพอดีเลยนะผมว่าใส่นี้
เลือดอยู่นะ
ใส่นี้ถือว่าโอเคเลยนี่ใส่สวยถือว่าโอเคอะใส่อู้เต็มที่ซ่องพี่น้อง วันนี้ถือว่ามาแก้มือได้พ้นนะครับ กับเหยื่อหมูครับผมนะครับ กับเหยื่อหมูครับผมเมื่อหมูสดนะครับ ตัวเมียมเลยคิดว่านะแต้มติดซ่องเนี่ยแต้มติดซ่องกับปั่นปลั่นใจครับผมนะครับ
ใช่เจ้าว่านเลย
ปลั่นใจเซี่ยววัน <laughs> เซี่ยวปลิงครับผมปลิงปลิงมาครับผมโอเคเดี๋ยวเราครับ ไปเล่นกันต่อครับผมตอนนี้ก็มาแล้วครับผมแกเพชรได้แล้วนะครับแต้มที่ซ่องครับผมนะครับปลาไหลครับผมไปเล่อันต่อไปกันครับผมเอาแล้วพี่น้องเออกบลูกครับผมเลือดออกเลยอันนี้กบเก้าหน่อยปลิงเป็นจริงจัดจุดยอดเลยตัวเล็กตัวใหญ่ครับผมทีนี้ตัวเป็น
นี่นะครับที่ได้ปลาไหลครับผม ใส่
สองแต้มครับผม
ใส่สวยได้สองแต้มครับ เลยนี่ ไหลขาวกับไหลเหลืองครับผม เคยเห็นไหมพี่น้อง ไหลขาวกับไหลเหลืองนี่ครับ ดูนะ
ไล่เลี่ยกันเลย
ใส่ปอๆ กันเลยครับผม นะครับ สองตัวนี้ก็เบอร์เติบแล้วนะ นะพี่ชัยนะ ผัดเผ็ดใช่ไหม ผัดเผ็ด ว่าแกงคั่วนี่
ไอ้ที่เครื่อง
โอ้ สุดยอด ใส่เครื่อง เครื่องเทศ เครื่องรานะ อุ้ย หรอย มีไหลขาวกับไหลเหลืองครับผม นะครับ แล้วก็สรุปว่าคือใส่เบ็ดโดยเหยื่อหมูนะ เหยื่อหมูนะครับ มันได้ผลครับผมนะครับ เนี่ย มันอยู่แต่ระยะเวลาที่เรามาแลกันครับผม วันแต่ว่าแลเร็วก็คือเราก็ได้ เพราะว่าแต่เดินๆ ก็คือหลายตาครับผม แต่ว่ามันเอาไปติดพันกิ่งไม้นะครับ นี่นะครับ ก็สองตัวครับผม สองตัวนะครับ กับพรานชายครับผม หรอยคืนนี้ค่ำคืนครับ นี่ต่อเช้าก็ทำงานกันแล้ว แต่ตอนนี้คือการหากินก็ต้องเอาละ ก็คือต้องทำมาหากินครับผมนะครับ เพื่อปากท้องนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆ นะครับ ก็ฝากกดติดตามครับผม ช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆ นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจนะครับ วิถีคนหากินแบบบ้านๆ นะครับ เสิร์ชหาได้เลยครับผม ตอนนี้มีเพจแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับพี่ชายก็กราบสวัสดีนะครับ กู๊ดไนท์ครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ